สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าความสุขจงมีแก่เจ้าพี่น้องข่อยสุขุสุคนครับ มื้อนี้ บ่าวคู่ พาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนครับ มากินข้าวครับมื้อนี้ ได้ป่นปลาครับ มาสู่พี่ ต้อนน้อง แซ่บๆมาพาพี่พาน้องทุกทุกคน กินแซ่บๆนำกันมื้อนี้ครับ กับบ่าวคู่มื้อนี้บ่าวคู่ก็ได้ผักครับ หมักแข้งครับ หมักแข้งนี่ครับหน่วยสดๆนี่ครับ แข้งแล้วก็ ผักขาครับแล้วก็สะเดาครับ นี่สะเดาสดๆเลยพี่น้องอ่อนๆสดๆครับนี่ แล้วก็มะระครับ มะระขี้นกครับผม เทิงลวกเทิง ผักกาดครับผัก กระเจี๊ยบครับนี่หลายอย่างครับกระเจี๊ยบก็ลวกแน่สดแน่ครับ นี่ครับ ผัก อ่าอิหยังหมักทั่วครับ ผักขาผัก นอกเนาะครับเอออ่ะพี่น้องต้องเว้าหลายสายยาวพี่น้องแซ่บๆน้ำมาคู่ได้ครับผมนี่ครับของเก่าครับผม เอาคุยเอา <laughs> อืม ผักหลายหมดเนี่ยไม่กินยัง <laughs> นี่ ลูกโหลด มาคู่กับห้วยหนาเนี่ย ผักกระเจี๊ยบดอกกระเจี๊ยบ เป็นหมากครับ แข่งกับลวก อืม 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 ฮะ ลองมึงพักกระเดา อืม ผมบำดอมพอดีเลย แกงสดก็มี บ่าวครูบ่ได้ลวก อืม อืม กินป่น <coughs> ต้องผักหลายๆ ต้องแซ่บเนาะ เลือกกินได้หลายอย่าง ผัก อืม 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 อืมเมืองสะเดาพี่น้อง นานี้นาสะเดา สะเดาเกิดสะเดาออก มะระมาสุดยอดอืม อืม ขมลำลำ <laughs> อืม ครับครับ จะกินหยังก่อน <laughs> ผักหลาย บ่าวครูคนมักผัก อืม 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 เสียงดังจักหน่อย ข้างมองข้างบ้านผมมีก่อสร้างพี่น้อง อืม มากระเจี๊ยบ <coughs> อืม พอดีกิน ลูกโดด ผักขาไป สดๆบ่ได้ลวกตัวลวกก็มี อืมเบิ่งพี่น้อง สดๆ อืม ขมอำลำพอดีล่ะ คุยเอาป่นอ่ะมันจังแซ่บ